หลายๆคนเริ่มสงสัยใช่ไหมคะว่าการทานอาหารเสริมทำให้ค่าตับค่าไตของเราเนี่ยพังจริงหรือเปล่า ตัวแอร์นะคะตอนเช้ามีอาหารเสริมแล้วก็วิตามินสูงประมาณ10ตัวค่ะก่อนนอนมีประมาณ 5-6 ตัวค่ะเป็นอาหารเสริมที่บำรุงสุขภาพทั้งหมดและกินมาต่อเนื่องเป็นเวลา10ปีตัวแอร์เองตรวจสุขภาพตลอดค่ะค่าตับค่าไตปกติคุณหมอใน TikTok เลยท่านออกมายืนยันแล้วค่ะว่าการทานอาหารเสริมหรือการทานวิตามินที่มีคุณภาพย้ำนะคะว่ามีคุณภาพไม่มีผลกับค่าตับไตค่ะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะคุณหมอหรือแพทย์สมัยใหม่ให้ความสำคัญกับการทานอาหารเสริมเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าอาหารการกินในแต่ละวันของเรามันมีความเสี่ยงสูงกว่าค่ะปริมาณโซเดียมที่เยอะเกินความจำเป็นค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือส้มตำปลาร้าค่ะร่างกายจะได้รับปริมาณโซเดียมเนี่ยที่สูงมากทำให้ตับไตของเราจำเป็นจะต้องขับโซเดียมออกแล้วก็ลดอาการกักเก็บน้ำในร่างกายคือลดอาการตัวบวมค่ะปิ้งย่างค่ะรู้สึกว่ามันเป็นของโปรดโดยเฉพาะชาบูหม่าล่าก็มีโซเดียมแล้วก็มีทั้งไขมันทานทุกวันแบบนี้นะคะโซเดียมสูงกว่าการทานอาหารเสริมอีกค่ะต่อมาอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆพิซซ่าสปาเกตตี้อาหารแปรรูปทั้งหลายไส้กรอกหรือจะเป็นแหนมมันทำให้ร่างกายของเรานะคะได้รับปริมาณโซเดียมที่เยอะเกินความจำเป็นจำเป็นจะต้องขับออกอย่างโดยเร็วค่ะถ้าวันนี้คุณยังทานติดต่อกันทุกวันอาหารที่คุณทานเนี่ยดูแลตับไตดีหรือยังเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่สงสัยกับการทานอาหารเสริมนะคะอย่าเพิ่งกังวลค่ะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะหรือดูตัวช่วยลดบวมแล้วก็ขับโซเดียมได้ขับของเก่าของเสียได้อย่างเช่น preb prebiotic ค่ะตัวนี้มีส่วนช่วยในการลดบวมขับของเก่าของเสียที่เกินความจำเป็นต่อร่างกายจะช่วยให้ตับไตของคุณนะคะทำงานได้เบาลงเคลียร์ของเก่าของเสียออกทางอุจจาระค่ะตัวช่วยที่ดีที่สุดที่บอกว่าถ่ายได้โล่งเบาสบายไม่ปวดบิดลดอาการกรดไหลย้อนเสริมสุขภาพช่วยให้สุขภาพยืนยาวลำไส้ดี preb prebiotic เนี่ยแหละค่ะคือตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยดูแลสุขภาพคุณค่ะ